เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะผู้ชมที่รับชมหนังเรื่อง Top Gun Maverick นี้นะคะที่โรงภาพยนตร์เกาซง Far Eastern Department Store View Show Cinema นะคะต่างก็อกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน เพราะว่าอยู่ดีๆนะคะเพดานบนโรงหนังเนี่ยนะตามภาพเลย
โอ้
พังถล่มลงมายังพื้นล่างนะคะ ก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ ทางด้านผู้ชมหลายคนคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเอฟเฟกต์ของหนังแน่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นโรงหนัง IMAX มีเสียงดังกระหึ่มสมจริงสมจัง แต่พอเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ฉากแอคชั่นมันไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ แต่มันคือเพดานที่มันร่วงหล่นลงมาค่ะ ผู้ชมต่างก็ตกใจไปตามๆกัน ซึ่งทางโรงหนังนะคะได้ยกเลิกการฉายหนังที่โรงหนังนี้ทั้งหมด แล้วก็คืนเงินผู้ที่ได้รับประสบการณ์สุดช็อกที่โรงในวันนั้นด้วยค่ะ โดยทางเมืองเกาซงนะคะได้มีการสั่งปรับผู้ดูแลโรงภาพยนตร์แห่งนี้เป็นเงิน 60,000 ดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ 70,000 บาท ในข้อหาที่ดูแลสภาพของโรงภาพยนตร์ได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
คือที่ไหนนะไต้หวันเหรอ
เกาสงไต้หวัน
อ๋อ
แบบนี้นี่ก็ค่อนข้างจะอันตรายมากสำหรับคนที่ไปชมภาพยนตร์ดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่า
อืมอืม
Top Gun เนี่ยผ่านไป 36 ปี เวลาไม่สามารถทำอะไร Tom Cruise ได้เลย
เขามีการเอาภาพแบบนักแสดงยุคนั้นอ่ะในภาคแรก
ในตอนนั้นใช่
กับ ปัจจุบันเนี่ยมาเทียบกัน
ค่ะ
Tom Cruise เป็นคนเดียวที่ยังหน้าเหมือนเดิม
ถูกคือนางเอกก็คือหน้าไม่เหมือนเดิมแล้วคุณป้าก็เลยไม่ได้มาเล่นในภาคนี้เธอก็น้อยอกน้อยใจเธอบอกว่าก็รู้แหละว่า
โอ้โห ใช่ อืม
Tom Cruise ไม่มาจ้างเธอเพราะว่าเธอไม่เหมือนเดิม
อืม
คอมเมนต์เนี่ยก็เลยบอกว่าคุณป้าเนี่ยเป็นคนปกติถูกต้องแล้วเพราะว่าเวลาผ่านไปอายุอาจจะมากขึ้นความชราก็อาจจะมาเยือนแต่ว่า
อืม
Tom Cruise เนี่ยไม่ปกติ
เป็นแวมไพร์
ใช่
นะครับ